เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบเป็นส่วนตัวบนพื้นที่ถึง2งานเลยทีเดียวครับ แปลงนี้มีบ้าน2หลัง มีหลังใหญ่และก็หลังเล็ก ตัวหลังเล็กมี1ห้องนะครับ มี1ห้องน้ำด้านนอกอีก1ห้อง บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ มีที่จอดรถ ตัวบ้านก็ยังสภาพดีไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมราคาย่อมเยา 850,000 บาท บ้านหลังใหญ่มี3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวพร้อมกับที่นั่งเล่น ไฟฟ้าประปามีพร้อมนะครับ อยู่แหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวไม่กันดาร การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ใกล้ธนาคารตู้ ATM วิโก้ CJ มีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินด้วยครับ ไฟทางหลวงน้ำไหลไฟสะดวกครับ เข้ามาจากถนนคอนกรีตนิดเดียว สนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำครับ ไม่มีคนอยู่ก็อาจจะหญ้ารกๆนิดนึงนะครับ ก็รีโนเวทอยู่อาศัยสบาย หลังใหญ่กับบ้านหลังเล็กนี่1หลังครับ 850,000 บาทที่2งาน ตัวที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์พดส11นะครับพดส11แต่ก็มีเพื่อนบ้านอยู่กันตรงนี้เยอะหลายหลังนะครับ สนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ